ไม่ได้อ่านป้ายหรือไงว่าร้านมันปิดแล้วไอ้หนู หรือว่านายจะคิดจะเข้ามาขโมยก๋วยเตี๋ยวของฉันฮะ งั้นขอเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งที่หนึ่ง แต่ถ้าทำให้ฉันไม่ได้ฉันจะเชือดแกซะ ของมันหมดอะต้องทำใจช่วงนี้ ตลาดมันกำลังช็อตไอ้คุยมันช็อตตรงไหน ฉันเห็นแกละขายอยู่ไอ้กรวก นี่กูขอมึงกินดีๆนะเนี่ยมึงยังจะฆ่ากูเลยเหรอ นี่หุบปาก เออ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยไอสัตว์มึงรู้ไหมนั่นมันใกล้หัวกูมากเลยนะ อือหือมึงกำลังทำให้ทุกอย่างพังไอ้กรวกไอ้เอาชิบหายจานกู ไอสัตว์ไม่แดกมันมีวินวอล์กมึงกวนตีนเหรอโอ้โห จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโชว์ซอซอโอ้บินได้ อืม เหนื่อยเฮีย แม่งเดินจากบ้านตัวเองผีเอาหน้าลุงก็แค่ทำก๋วยเตี๋ยวให้กูกินเดี๋ยวกูจ่ายมึงพรุ่งนี้ก็ได้
พูดเชี่ยอะไร
แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจ กูขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมสักสามสิบ สามสิบเลยงั้นเหรอ แต่ถ้าเกิดว่ากูไม่ให้มึงแดกนะ ร้านมันมีตั้งเยอะมึงไปกินร้านอื่นได้ไหม เฮ้ยโอ้ย skill หล่อ บ้านกูเป็นรูย เชื่อเฮ้ย เชื่อ เออเออ เยอะ สื่อ ไม่เอา โอ้ดูสิมันเกือบไปแล้วไม่งั้นลุงก็ล่วงไปแล้วนะเนี่ยรู้ไหมก็แค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอ่ะทำให้ผมกินหน่อยไม่ได้หรือไงโอ้งั้นก็ได้แต่ต้องไปนั่งเก้าอี้ก่อนอะไรนะลุง
ฮะ เก้าอี้ไหนควายมึงไปนั่งตรง
ขออีกที โอ้นู้นเลย เฮ้อ โอ้มันลึกกึกกึ๋ยเส้นมาม่าจงคำราม โอ้โหนี่มันเส้นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเจอของกูเฮ้ยเส้นหมี่กาวะยาเฮ้ยเส้นเหี้ยเลยนะ โอ้ เออ เอาซะกูเพลียเลย กูยอมแพ้ก็ได้ไอ้หนูกูจะทำให้มึงกิน แต่ว่า ขอจานเดียวนะ งั้นแถมให้สองเลย ได้ไหม โอเค งั้นก็ถือว่าเราตกลงกันแล้วมาม่าจัดไปสองจาน